การว่ายน้ำของตัวละครนะครับก็เป็นหนึ่งส่วนสำคัญที่ตัวละครบางตัวนะครับอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่าผู้พัฒนานะครับต้องการที่จะตัดระบบบางอย่างออกออกไปจากเกมของตัวเองนะครับก็คือการว่ายน้ำในฉากก็จะมีการเพิ่ม detail ในการลงไปในน้ำแล้วก็การดำน้ำอีกนะครับเราก็จะเห็นได้บ่อยครั้งนะครับในตัวละครบางตัวนะครับซึ่งมีความสามารถแพรวๆนะครับแต่ว่ากลับไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับเดี๋ยวเราจะรับชมกันว่ามีตัวละครไหนบ้างนะครับ อาร์เธอร์ มอร์แกน และจอห์น มาสตันในเกม Red Dead Redemption ภาค หนึ่ง และภาคที่ สอง อาร์เธอร์และจอห์นเนี่ยถือเป็น สอง ตัวละครเอกในเกม Red Dead ภาคที่ หนึ่ง และก็ สอง เลย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในกลุ่มคาวบอยนะครับที่ สอง ตัวละครแนวคาวบอยสุดเท่นะครับซึ่งก็มีการเข้าไปพัวพันกับเรื่องนอกกฎหมายนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนก็ต้องเผชิญหน้ากับพวกศัตรูวายร้ายต่างๆ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีความสามารถในการใช้ Dead Eye สุดแม่นยำนะครับซึ่งสามารถ slow ให้พวกเขาทั้งสองคนสามารถยิงศัตรูได้อย่างแม่นยำเลยนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เก่งมากๆเลยนะครับในเนื้อเรื่องของเกม The Red Dead Redemption ภาคที่ หนึ่ง และก็ภาคที่ สอง นะครับมีอยู่จุดเดียวครับที่เป็นปัญหาสำหรับพวกเขาทั้งสองคนคือการว่ายน้ำนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครอาร์เธอร์นะครับยังพอที่จะว่ายน้ำได้บางส่วนนะครับแต่ว่าเขาจะว่ายน้ำไม่แข็งนะครับแต่ว่าในส่วนของจอห์นมาสตันเนี่ยจะหนักหน่อยก็คือเวลาลงน้ำไปปุ๊บเนี่ยก็จะจมทันทีเลยนะครับก็เป็นอีกสองตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความสามารถอันครบครันนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้นั่นเองนะครับ Tommy เวอร์ซิตี้นะครับเป็นหนึ่งในอาชญากรของเกม GTA Vice City นะครับซึ่งเขาก็มีเหตุก่อการจลาจลแล้วก็ติดคุกมาแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในเมือง Vice เมือง Vice City นะครับเขาเนี่ยมีความสามารถแพรวๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืน อาร์ พี จี ปืนกล ปืนกลหนักนะครับแล้วก็มีอีกหลายอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ด้วยนะฮะเขาสามารถเอาตัวรอดจากตำรวจได้เขาสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับในเมือง Vice City แห่งนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เป็นทะเลสาบซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็พื้นที่จะมีการข้ามฝั่งเป็นแบบเกาะต่อเกาะนะครับซึ่งสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของ tommy ในตอนนั้นก็คือเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมือง Vice City เพราะว่า Vice City นั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยน้ำทะเลนะครับเพราะว่าเป็นเกาะที่อยู่รอบนั่นเองแล้วก็จะมีเมืองที่เชื่อมกันผ่านสะพานนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว tommy เนี่ยเวลาตกน้ำลงไปเนี่ยตัวเขาก็จะจมลงไปนะครับไม่สามารถขยับตัวได้นะครับสำหรับคนที่จมน้ำในเกม GTA Vice City นะครับก็ต้องทำใจเลยว่า tommy จะจมน้ำทันทีเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนหรือว่าคุณจะใช้สูตรเติมเลือดขนาดไหนนะครับคุณก็ไม่สามารถช่วย tommy ได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวนะครับก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเกม GTA ภาคที่ สาม นะครับตัวเอกของเราก็เป็นอีกหนึ่งอาชญากรสุดเงียบขรึมนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษอีกหลายรูปแบบด้วยกันนะครับในการโจรกรรมและก็การต่อสู้กับพวกตำรวจที่เมือง Liberty City นะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับกลับดันว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็จมน้ำเหมือนกับเกมในว่า Vice City เลยนะครับ ตัวละครเอลลี่จากเกม The Last of Us Part ที่หนึ่งนะครับในช่วงวัยเด็กของเอลลี่นะครับต้องยอมรับว่าเธอค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่ง และก็มีความกล้าหาญในตัวนะครับถึงแม้ว่าเธอเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เอาตัวรอดตั้งแต่เด็กๆนะครับซึ่งเธอก็มีการเรียนรู้ในการใช้ปืนนะครับในการใช้ skill การเอาตัวรอดการยิงธนูการใช้ปืนไรเฟิลหรือว่าการหนีออกจากพวก clicker ด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถหลากหลายที่สามารถสังหารผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่จะมาทำร้ายเธอกับโจด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับตัวละครเอลลี่นั้นเนี่ยยังมีจุดอ่อนในตัวเธอนะครับเพราะว่าตอนที่เธอยังเด็กเนี่ยเธอไม่มีทักษะในการว่ายน้ำนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวโจนะครับที่จะสอนเธอให้ว่ายน้ำเป็นในช่วงวัยรุ่นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในช่วงที่เราเล่นเกม The Last of Us เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งเหตุผลที่เราจะต้องไปหาวิธีการแก้ปริศนาโดยการที่ให้เอลลี่นั้นข้ามไปยังฉากต่างๆนั่นเองนะครับโดยการที่เธอนั้นว่ายน้ำไม่เป็นโจก็ต้องพยายามหาไม้หรือว่าหาท่อนไม้นะครับมาให้เธอเนี่ยเป็นตัวพยุงแล้วก็ให้สามารถผ่านฉากนั้นๆไปได้นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่โจเคยเจอมานะครับแต่ว่าครั้งนี้ใน The Last of Us Part ที่สองนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอีกแล้วเพราะว่าเอลลี่นั้นมีความชำนาญในการว่ายน้ำแล้วนะครับถึงกระทั่งสามารถดำน้ำก็ว่ายได้ด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เธอนั้นได้รับการสอนจากโจนั่นเองนะครับ โคอี้แม็กเกรนะครับจากเกม Infamous นะครับหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่นะครับของเกม Infamous นะครับที่สามารถใช้พลังสายฟ้าได้นะครับซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในฮีโร่เหนือธรรมชาตินะครับที่มีพลังพิเศษสามารถลอยขึ้นฟ้าได้แล้วก็สามารถที่จะปีนเกาะไปยังกำแพงต่างๆแล้วก็ใช้ความสามารถในการปล่อยไฟฟ้าได้นะครับแต่ว่าตัวละครอย่างโคอี้นั้นไม่สามารถที่จะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับสำหรับตัวละครอย่างโคอี้แม็กเกรก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ ตัวละครโซนิกนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เพื่อนรู้จักกันดีแล้วนะครับแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยสามารถวิ่งได้ไวกว่าแสงด้วยนะครับโดยตัวละครโซนิกนั้นก็มีความสามารถพิเศษในรูปแบบนี้มานานแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวละคร signature ของเซกานะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวละครตัวนี้นั้นก็ยังมีความสามารถที่แปลกอยู่นะครับตัวละครโซนิกนั้นจะวิ่งไปในพื้นที่ที่เป็นทะเลสาบซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าตัวละครโซนิกนั้นกลับว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเมื่อสัมผัสกับน้ำแล้วก็จะหายใจไม่ออกแล้วก็ตายทันทีเลยนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าไม่มีความสามารถในการว่ายน้ำอย่างแท้จริงเลยนั่นเองนะครับ ดีคอนเซนต์จอห์นหรือว่าดีกนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเกม Days Gone และเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้กับพวก Freaker หรือว่าพวกซอมบี้ที่จะมาไล่กำราบผู้คนเว้นแม้กระทั่งช่วงกลางวันและกลางคืน โดยเขาเนี่ยก็มี skill พิเศษในการผสมปืนครับของขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการต่อสู้ กับตัวพวก Freaker ในหลายรูปแบบด้วยกัน และก็สามารถต่อสู้กับพวกทหาร และก็คนที่จะมาต่อกรกับเขาได้หลายรูปแบบเลยทีเดียว แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่เขาขาดไปก็คือเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นั่นเอง ตัวละครดีกนั้นมีปมอยู่ในอดีตที่เขากับซาร่านั้นเคยที่จะไปว่ายน้ำด้วยกัน แต่ว่าดีกนั้นขอเลือกที่จะเดินดีกว่า เพราะว่าดีกนั้นว่ายน้ำไม่เป็นนั่นเอง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางทีมพัฒนาที่ต้องการจะตัดระบบการว่ายน้ำออกไป เพื่อให้ผู้เล่นนั้นจะได้ดำเนินสู่เนื้อเรื่องของเกมเฉพาะแค่บนพื้นดินเท่านั้นเพราะว่าถ้าหากตัวละครดีกนั้นได้ลงไปในน้ำแล้วตัวละครจะถูกสั่งให้กลับไปอยู่ที่ฉากเดิมของเกมนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคของเกม Days Gone ในบางครั้ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ดีกนั้นมีความสามารถอันเพียบพร้อม แต่ก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับในเรื่องของการพูดถึงตัวละครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหานี้นะครับก็มีการหยิบยกมาจากหลายๆเกมนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมเห็นตัวละครเอลลี่นั้นว่ายน้ำได้แล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็เลยหยิบคิดว่าน่าจะหยิบคอนเทนต์ในการว่ายน้ำไม่เป็นมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดแชร์ด้วยละกันนะครับยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปละกันนะฮะโดยการกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีเนื้อหาเพิ่มเติมหรือว่ามีตัวละครไหนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอีกก็สามารถลงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ